ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมวยมาแนะนำวิธีการ ดูยอดรวมนะคะ ดูยอดรวมผ่านมือถือ ทุกคนมีปัญหากันเยอะมากเลย วันนี้มาพร้อมกับเสียงฝนเลยเนาะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ อันนี้อันเปิดมาหน้าแรกเลยนะคะหมวยก็ล็อกอินเข้าไปก่อน
ใจฉันยังรักเธอ
รอแป๊บนะคะ ฝนตกเน็ตเลยแบบช้าไปหมดเลย
ฟังนะเธอจงฟัง
ค่ะ แล้วพอเราโหลดเสร็จใช่ไหม เราก็จะมาโผล่หน้านี้นะคะ เป็นหน้าโฮมหน้าแรก กดมาเลย วิธีดูยอด กดที่ นี่เลือกลงไปเลย มีข้อเดียว รอแป๊บนะคะ มาแล้ว มาแล้ว
ต้องไปฟัง ใครเขาพูด
รอโหลดแป๊บนะคะ
ฉันเชื่อความรู้สึก ตัวเองที่มี
เลื่อนลงมาเลยค่ะ เห็นไหม ของเรามันจะเป็นแนวตั้งนี้เนาะ สำหรับคนที่ใช้มือถือเห็นไหม มันจะไม่มียอดข้างล่างเห็นไหม เราก็ตะแคงมือถือ เอาตะแคงยังไม่ได้ ไม่ได้ตั้งไว้ เปลี่ยนเป็นหมุนอัตโนมัติ เห็นไหมเอ่ย เลื่อนขึ้นไป ตะแคงปุ๊บ เป็นไง หน้าจอเปลี่ยนแล้วเนาะ เลื่อน เลื่อนค่ะ เลื่อน เห็นไหม มียอดเพิ่มมาแล้ว อันนี้คือยอดรวมที่เราดูนะคะ ดูจริงๆ ส่วนอันนี้คือยอดรวมทั้งหมดของวิดีโอ มันอาจจะไม่เท่ากันนะเนาะ เพราะว่าเหมือนกับเราดูแล้วมีเน็ตหลุดหรืออะไรบ้าง ค่ะ ก็อันนี้เป็นของวันนี้เนาะ ก็จะมีให้เลือกนี่เลือกได้หมดเลยตามเนี้ยค่ะ ค่ะ ถ้าเกิด ยังไงก็ ลองทำดูนะคะ ว่าได้แบบนี้ไหม